All my people on the
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีกับหนุ่ยจูนเนอร์ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu All New D-Max 2.5 Euro 4 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถจะวิ่งในรูปแบบไหน รอชมครับ เหยียบมิด อันนี้มิดเท้า จาก 80 นะครับ สั้นๆนะครับเอาดูนะ ครับ อันนี้ All New Euro 4 ตัว DDI นะครับ ของเดิมเนี่ยถ้าคาเกียร์เนี่ย มันจะเบิ้ลคันเร่งไม่กระชับเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เกียร์ว่างนะ เกียร์ว่างก็เบิ้ลกระชับนะฮะเราคาเกียร์นะฮะคาเกียร์ 5 แล้วกัน ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดปลั๊กเกียร์ครับ จูนได้ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ fanpage Speed Remap ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับ หนุ่ยเว้ยเฮ้ยครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ ทาง YouTube นะครับ หนุ่ยจูนเนอร์ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมและติดตามทาง YouTube นะครับ ขอบพระคุณครับ